เปิดโพสต์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เรียกว่าเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาโพสต์ข้อความรู้สึกผิดหวังกับอดีตเด็กในสังกัดที่มีพฤติกรรมโพสต์โจมตีค่าย เพื่อเรียกยอดไลค์และรับงานผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ ล่าสุดนั้นแทนณัฐวัฒน์อดีตเด็กในสังกัดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษเจนนี่กับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้น พร้อมทักขอโทษส่วนตัวแล้วล่ะค่ะ โดยระบุว่าผมขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมโพสต์ลงบน อินสตาแกรม มันเกิดจากความสะเพร่าของผมเองไม่ได้ไตร่ตรองให้มันดีๆ เมื่อคืนผมกลับจากการซ้อมเพลงกับวงของเพื่อน มาถึงบ้านไลน์มันเด้งว่ารับงานไหม ผมเองก็อยากรับเพราะอยากได้เงินจริงๆ ณ ห้วงเวลานั้น เขาก็ได้ส่งรูปกับแคปชั่นมา ผมก็ก๊อปแล้วนำไปวางแค่นั้นเองค่ะ